อ่าครับผมสวัสดียามเช้านะครับ เดี๋ยวมาเช็คดูนะครับพอดีเมื่อคืนโดนอ่าพายุนะครับ เห็น เมื่อคืนสัก เที่ยงคืนนะครับ ตีหนึ่ง มาเช็คดู พวกตัวเล็กๆก่อนนะครับ อืม เพิ่งคุมมุ้งนะครับไม่งั้น โอ้โหน่าจะซึมแล้วนะครับ เมื่อคืนยิ่งลมพายุแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูพวกที่อยู่ในล็อกนะครับ นี่เปิดไว้ทั้งคืนนะครับ มันคุมมุ้งนะครับถ้าเมื่อคืนไม่คุมนี่โอ้โหไม่รู้เป็นไงนะครับ อันนี้จะเป็นโซนอ่าพวกไก่รุ่นแล้วนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ มัน ต้องมีผ้าสแลมนะครับ ถ้าไม่มีผ้าสแลมคลุมนี่ เดี๋ยวจะไม่สบายอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูในข้างในล็อกนะครับ กินเช้าหน่อยครับ <laughs> แถวนี้ จะไปดู ข้างในกันครับ อ่ามาเช็คดูนะครับ ถ้าอยู่ใน อ่าล็อกแบบนี้มันไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อคืน ลมนี้อย่างแรงนะครับ เดี๋ยวไปดู ให้กินข้าวท่อนอยู่นะครับฝึกกินข้าวท่อนแล้วนะครับช่วงนี้ มาดูล็อกนี้ โอเคนะครับ อยู่ครบ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำเป็น ก่อบล็อกแล้วมัน กันลมกันอะไรได้เยอะนะครับ ชุดนี้อ่าเดือนเดือนกว่านะครับ อันนี้จะเท่าไอ้ชุดที่อยู่ข้างบนสี่ตัวนะครับ อยู่บนกรงอนุบาลนะครับ สี่ตัวนั้นเอามา ใส่ด้วยกันไม่ได้ไอ้พวกนี้จิกนะครับ พวกนี้ตัวโตกว่านะครับที่จริงก็อนุบาลด้วยกัน ในกล่องนะครับ เดี๋ยวไปดูไอ้พวก รุ่นโตกว่านี้นะครับ ชุดนั้นทำไว้ ตามมาที่มีคนจองไว้นะครับเดี๋ยวก็น่าจะประมาณ อีกสัก สองอาทิตย์นะครับจะ ทยอยส่งไปนะครับ หรือไม่ก็น่าจะไปปลายเดือนนะครับเดี๋ยวรอมีเวลาว่างครับช่วงนี้งานเยอะนิดนึงนะครับ เข้ามาดูข้างในนะครับ กลางคืนก็เปิดไฟเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ไอ้หลอดนี้มัน ถูกนะครับแต่ว่า มันจะไม่ค่อยทนนะครับ เวลาถ้าลูกไก่กระโดดใส่หรือว่ามันโดนกระทบ แรงๆกับไส้ไส้มันจะขาดบ่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้หลอดละยี่ไม่เกินยี่สิบห้าบาทนะครับแถวบ้านผมนะครับ ให้อยู่นะครับ อันนี้มี นี่ก็ลูก นี่นะครับลูกเยียทองนะครับ เดี๋ยวไปดูอ่าพวกที่โตกว่านี้นะครับ ครับ อันนี้ชุดในอีกสัก สองอาทิตย์นะครับหรือปลายปลายเดือนนะครับ ชุดนี้มี ที่จะส่งให้คนจองไว้นะครับ อันนี้ สอง สองเดือนนะครับ ก็มาอัปเดตหน่อยครับเมื่อคืน เจอ พายุแรงนิดนึงครับ ตอนนี้ชุดนี้จะเริ่มให้หัดกินข้าวเปลือกบ้างแล้วนะครับ เพราะเวลา ให้คนอื่นเอาไปเลี้ยงเดี๋ยว จะกินจะกินไม่เป็นนะครับต้องให้หัดกินบ้างละ ไอ้พวกชุดเล็กเมื่อกี้ก็ ถ้าชุดนี้ย้ายออกไปก็ ไอ้ชุด เดือนกว่าเมื่อกี้ก็มาแทนนะครับ ของผมจะอยู่ในล็อกถึงสามเดือนถึงสามเดือนครึ่งนะครับปล่อยออกข้างนอกนะครับ มันก็ยังมีเป็นบางตัวนะครับที่โดนยุงบ้างนะครับ ใช้เบตาดีนบ้างนะครับ เอาทาที่เป็นตุ่มที่ ยุงกัดนะครับ แกะแกะแล้วก็ทานะครับ แกะที่ตุ่มนะครับ มันก็มีบ้างนะครับยุงนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันจะ เป็นแค่ตะข่ายนะครับตะข่ายอันนี้นะครับตะข่ายสีดำตรงนี้นะครับ มันก็มียุงมาบ้างนะครับ ชุดนี้ตัวผู้น่าจะมีสี่ตัวเมียสี่นะครับ เดี๋ยว ก่อนก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับเดี๋ยวจะทยอยส่งให้นะครับ เดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ดูอีกทีให้เลือกกันอีกทีนะครับ ถ้าเกิดเอาไปปนกับรุ่นอื่นนี้ อยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ มันก็จะมีตัวคุมฝูงตัวหนึ่ง นะครับนี่ก็เริ่มให้ฝึกกินข้าวเปลือกของผมจะมีข้าวเปลือกอาหาร แล้วข้าวโพดนะครับ ให้ฝึกกินไปก่อน อ่าครับ ชุดนี้ยังยังไม่ได้อ่ายังไม่ยังไม่ให้ยังไม่ได้ให้ใครจองนะครับ เดี๋ยวรอมันโตกว่านี้นิดนึงนะครับ นี้จะ อ่าไอตัวที่มีปอก แข้งนะคือจะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สายเยียนะครับ เป็นลูกสาวเด็กเสิร์ฟอ่าเอามาเอามาจากสวนนะครับเอาเอามาอนุบาลด้วยกันนะครับ ส่วนชุดที่ไม่มีปอกแข้งนั้นจะเป็นลูกเยียทองนะครับ ชุดนี้จะมี จริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับแต่เอามารวมกันไม่ได้มัน อยู่ด้วยกันแล้วจิกกันนะครับเลยแยกออกไปก่อน ชุดนี้เดี๋ยวก็ถ้าเกิดไอชุดสองเดือนนั้นทยอยส่งไปก็จะเอาชุดนี้ไปแทนนะครับ ย้าย ย้ายไปอยู่ล็อกกว้างอีกหน่อยนะครับ ในคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับผม งั้นฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ